กลับมาชมกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับในรอบของกระทิง
ครับ
Singing Contest ครับ
ครับ
6 ท่านที่จะต้องเป็นผู้มาทำคะแนนชุดแรกให้กับทีมครับเชิญบนเวทีเลย
เชิญครับ ฟังผมจากชุมพร
ชุมพรก่อน
ทำอะไรเนาะน้องแพรทำอะไร
เรียนค่ะ
ยังเรียนเอ้าจริงป่ะ
ค่ะ
อายุอะไร
18ค่ะ
จริงหรือป่ะ
ค่ะ
แต่ตัวใหญ่หน่อย
เคยอ่านหนังสือพวกสาราคนเศร้าไหม
น้องเจมส์ยังเรียนอยู่ป่ะครับ
เจมอายุอะไหรแล้วครับปีนี้
ยังเรียนอยู่ครับ
อายุอะไหรแล้ว
อายุ 17ครับผม
17เนาะอ๋อชอบร้องเพลงของใคร
ชอบของ
เอกชัยชอบไหมเอกชัย
<laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ก็ถนัดเหรอท่านส่วนใหญ่ถนัดของใครอ่ะ
ถนัดของพี่เบิร์ดมากกว่า
เอาลูกโอ
โอ้โห้
พี่เบิร์ด
ครับผม ลองฟังไหมครับ
เอาลองหน่อย
ลองนิดนึงลองนิดนึง
หูหูใหญ่มากเลยนะ นี่จะถอดหมวกออกมาที่หูเราครึ่งหน้าเลยนะจะบอกให้นะ
แม่ให้มาดีครับ
แม่ให้มาดีใช่ไหมมากับแม่ป่ะเนี่ย
มา หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นหนึ่งหมอกหรือควัน
โอเค
โอเค เสียงหล่อเสียงหล่อมากน้องหมายอายุ่
แม ไหมนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยนะ
เท่าไหร่แล้วครับ
อายุ28แล้วครับ
28แล้วทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไร
28เล่น
ครูสอนคอมพิวเตอร์ครับ
แรง
โอ้โห
คุณออกกำลังกายอะไรเนี่ย
ครูสอนคอมพิวเตอร์ทำไมต้องมีกล้ามเกิ้มขนาดนี้เนี่ยมีเมีย
มีแล้ว
มีเมียเหรอมีท้องไหม
ท้องแล้ว
ท้องแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
ครับผม
นั่นไงลูกเขาอ่ะใช่ไหมนั่นลูกสาว
อ๋อนั่นลูกเรา ลูก
ครับใช่ครับ
เราอ่ะ
เรานะ
โอ้น่ารักน่ารักมีเพลงอะไรจะขอกรรมการอีกไหม
เพลงของคุณยอดรักสลักใจครับคนหัวใจโทรมครับ
อันนี้
เดี๋ยว
คนหัวใจโทรมเป็นลม หมดแรง
เดี๋ยวอะไรนะคนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เป็นลมหมดแรงครับเพราะคนชื่อแตงลบลี นี่นา
คือเมียชื่อแตงใช่ไหม
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา
ลูกบายบาย
อยากรู้นักหนา ไปร้ายหรือรุ่ง
ลูกบอกว่าพอเธอพอเธอ
ลูกบายบายลูกเอามาทางฝั่งจังหวัดเลยบ้างนะครับมาอย่างกับนูโวเลยนะพริกเลยลินเลยนุกนิกเลย
ดูเพลงนูโว
นูโวพริกเลยเรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ม.6 ค่ะ
ม.6 ชอบเพลงของใครคะ
สุนารีค่ะ
สุนารีราชสีมากับเท้ายาโมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถัดมาพี่รินทร์ทำงานอะไรครับ
เป็นพนักงานขับเครื่องจักรขนาดกลางอยู่กองช่างเทศบาลเมืองเลยครับ
โอ้โหขนาดกลางเครื่องจักรขนาดกลางมันคืออะไรครับ
หมายความว่าเครื่องจักรที่ไม่ใหญ่มากและไม่เล็กมาก
รถอะไรนะ
รถแมคโครครับ
ที่มันอย่างเงี้ย
ครับผม
พี่สามารถที่จะขับเคลื่อนมันได้หมดถ้าเป็นเครื่องจักรขนาดกลางเลยพี่
แล้วไปเอาเวลาไหนขาตักไปร้องเพลงไป
ก็ส่วนมากก็กบขยะครับอยู่ทำงานที่บ่อขยะ
อ๋ออยู่บ่อขยะ
คือมีหน้าที่กบขยะ
ครับผม
ชอบร้องเพลงของใครครับ
ส่วนมากก็พรศักดิ์ส่องแสงไหมไทยใจตะวันไป
อ๋อ
ชอบหมอลำ
ไหมไทยเหรอ ไหมไทยเหรอไหมไทยหน่อยได้ไหม
ไหมไทยไหมไทยหน่อย
ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแห้ง
อันนี้เราก็บังคับแบ็คโฮไปดิ
ทำไปด้วยทำไปด้วย
ช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอนักร้องที่ชื่อไหมไทยวันนี้กลับมารับใช้ แฟนจ๋าเปิดใจรับหน่อย
เฮ้ยเสียงดี
ถึงว่าที่ทำงานนี่มันขยะล้น
เละหมดเลย เพราะแกร้องแล้วแกหลับตา คนสุดท้ายน้องนุกนิกนุกนิกเรียนหนังสืออยู่หรือทำงานแล้วคะ
เรียนหนังสือค่ะ
ชั้นไหนฮะ
ม.4 ค่ะ
นุกนิกชอบร้องเพลงของใครคะ
ชอบของเคลียร์ค่ะ
เคลียร์
เคลียร์เหรอ
เฮ้ยเพลงสตริงเหรอเพลงอะไรเพลงอะไรอ่านนึกมาสักเพลง
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอ มากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเธอ
อารมณ์มีไหมอารมณ์
เสียงร้องอย่างนี้เลย
ใส่อารมณ์หน่อย
อารมณ์เยอะๆ
ต้อง acting เลย
ฉันเพิ่งรู้ว่ามันคือคำร่ำลา ที่เธอให้กับฉัน และพรุ่งนี้ที่เธอสัญญาต่อ
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะๆ
มันไม่มี เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้ว คิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ
เอาลงได้เอาลงได้
เอาไปสิ
มีเซ่ อ้าวตอนนี้เราไปดูก่อนนะครับว่าทั้งสองจังหวัดจะเอาเงินไปพัฒนาอะไรถ้าได้ไปถึง 500,000 บาทครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลสวนแตงอำเภอละแม่จังหวัดชุมพรถ้าหากว่าได้เงินรางวัล 500,000 บาทจะนำมาสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลสวนแตง เช่นธนาคารปูมาธนาคารปลาหมึกชมรมผู้สูงอายุเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกหลานของชาวตำบลสวนแตงอย่างแน่นอนครับ 500,000 บาทเพื่อศูนย์เรียนรู้ชุมชนของพวกเราเย้
สวัสดีครับผมนายนิคมสุรเกตปลัดเทศบาลเมืองเลย ถ้าได้รับรางวัลชนะเลิศทางเทศบาลเมืองเลย จะนำเงินดังกล่าวไปพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเมืองเลยโรงเรียนเทศบาล4บ้านภูบิดครับผม พวกเราชาวจังหวัดเลย
แผ่นป้ายนะฮะ CP นกเหยี่ยวฟอลคอน สบู่เบนเน็ต CNA แล้วก็ Oriental Princess นะครับดีแคชลูกชิ้นเนื้อโกลเด้ง7-Eleven และผ้าอนามัยลอรีเอะ
ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน โรซ่าเป๊ปซี่ AJ DVD Home Theater แปรงสีฟันซอล แอทแทกอีซี่แว่นบิวตี้ฟูลและเครื่องปรับอากาศไดกินครับ
เริ่มการแข่งขันคู่แรกทีมชุมพรเลือกป้ายนกเหยี่ยวฟอลคอนเจอน้องพริกทีมเลยเลือกป้ายแปรงสีฟันซอลเจอน้องแพรในโจทย์เพลงห่างหน่อยถอยนิดของพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
มาพลิกมาพลิกมาพลิกเลยพลิกเลย พลิกเลยชอบเพลงอะไรคะ
กับเท้าย่าโมค่ะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทย่าโม
เหมือนว่า
ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินที่นิสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน
โอ้ เสียงเหมือนสุนารีนะมาแข่งช่วงเงาเสียงนะ
พริกแพร
พริกกับแพรแพรชอบเพลงของใครนะ
ตั๊กแตนเนี่ยตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยอารมณ์เยอะๆ เสียเปล่าเสียเปล่า
ขอโทษทำไม
ยังไม่เกลียดพี่เขาอีก
เมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บแต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใคร คิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น
โอเค น้องแพรก่อนน้องพริกมาดู
ไหวไหมครับถามวัวก่อนนะครับ ไม่ได้ถามน้องแพรนะครับว่าไหวไหมถามว่าวัวไหวไหม วัวไหวนะ
ขึ้นเลยครับ
วัวไหวครับวัวไหวครับว้าวเยอะเลย โอเค ให้ ที่รักอยู่นานๆโอเคเปล่าโอเคนะห่างหน่อยถอยนิดนะครับพร้อมดนตรีมา
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด
นานๆลูกเอ้ยอยู่นานๆ
อีกนิดนั่นแหละ อันนั้นนั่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 นทำตีลูกเสือ ทำเปิ้นทำเบอร์ มาแต่ เอื้อมมือยาวๆอายุมยามเยอะแยะ น้องกลัวมือกาวเพราะขี้เกียจมาแกะทำซึมกระทือไม่อือไม่แอบเพลอแปรทำเซเอาเสน่ห์มาแต่ ย่า ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อนโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นิ่งไว้นิ่งไว้เวียนหัวเปล่า ไม่เวียนหัวโอเคมา โอ้น้องผมสุดยอดอ่ะ
มา โอเคไหมโอเคนะ
เก่งสุดยอดอ่ะทำไปทั้งสิ้น75 วินาทีครับ เก่งมากเก่งมาก
เอา มาที่น้องพริก75 วินะเอาให้ได้เอาให้ได้ ขึ้นไปอีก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 
เอาให้ถนัดลูกเอ้ยเอาให้ถนัด
ขึ้นไปอีกถนัดยัง โอเคพร้อม ดนตรี
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ แน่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  ทำตีลูกเตอทำเปิ้นทำเปอ ทำเป็นเพลอ มาแต่ เอื้อมมือยาวๆอายุมยามเยอะแยะ น้องกลัวมือกาวเพราะขี้เกียจมาแกะทำถึงกระสือไม่อื้อไม่แอะเพลอแผลบทำเซลเสน
อย่าลงอย่าลง ดี่มากไปอีกไปอีก
ห์มาแตะ โย่ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
เอาละเว้ย ใจเย็นใจเย็นช้า
เอามานี่ มานี่มานี่เลย
จะลงนี่เลยเหรอ
มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย
โอเค
ตอนนี้
มีปัญหาแล้ว
มีปัญหาแล้วเพราะว่าน้องพรีนะครับทำไปทั้งสิ้น75 วินาที
ตามกติกาครับ
ตามกติกาครับถ้าทำเวลาได้เท่ากันกรรมการของเราจะต้องเลือกว่าคนไหนร้องเพลง
ดีกว่ากัน
ได้ดีกว่ากัน
เชิญกรรมการประชุมครับ
กรรมการคุยกันได้
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ตกลงว่าจะเปียร์แชร์หรืออะไร เมื่อกี้ฟังแล้วใครร้องบนวัวกระทิงได้ดีกว่าในความเห็นกรรมการ
ถ้าเอาเสียงนะคะเอาเสียงก็คิดว่าน่าจะเป็นน้อง
เสียง
พริกค่ะ
คู่แรกทีมเลยขวา 10 คะแนนแรกไปได้ก่อนครับ มาดูกันต่อในคู่ที่ 2 ทีมเลยเลือกป้ายแวนบิวตี้ฟูลเจอพี่ไหม ส่วนทีมชุมพรเลือกป้าย CP เจอพี่ริน ในโจทย์เพลงหนุ่มราชภัฏของดำรงวงทองครับ
อย่าลืมนะครับเวลาอาจจะเท่ากันได้เพราะฉะนั้นต้องเสียงดีด้วย
ใช่
อย่าลืมนะครับ
ฟังคุณนี่
พี่ลินนะพี่ลินมาเลยมาอยู่ให้นานๆที่สุดนะพี่นะ
มา
ครับผม
เอาให้จบเพลงเลยนะ
เดี๋ยวนะขึ้นก็หอบแล้วอ่ะ
เตรียมมาจากบ้าน
เห็นนะเมื่อกี้หอบนะเห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
พร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
พร้อมนะครับดนตรี
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น ขับเวียนวนเที่ยวอยู่นางฟ้า แต่ วันนี้ยังมีหนี้ท่วมนา ต้องหลับตาฟันค้างกลางวัน เรียนราชภัฏเพราะเอ็นทรานไม่ติด ก็มีสิทธิ์นั่งเสริมเติมฟัน วาสนาเขาว่า ห้ามแข่งกัน คนเรานั้นเหมือนกัน
หน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
คอน
อีกหน่อยอย่าตกอย่าตก
บุพเพนำพาให้สบตาสาวสุด ที่ลานจอดรถ
<laughs> ยังไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบค่อยๆเดิน โอเคป่ะสบายนะ
สบาย
สบาย
ปะโทพี่สู้เต็มเหนียวอะเดี๋ยวพี่สู้เต็มเหนียวอะโอเคเจอพี่ลินนะ
ทำไปทั้งหมด 61 วินาที
โอเค
โอเคครับพี่
ไหมลูก เชียร์พ่อนะ
เอาละคิดถึงลูกถึงเมียไว้อย่าลงมาง่ายๆเว้ยเฮ้ยไป
ขอให้โชคดีนะครับคุณไหมครับหนุ่มราชภัฏดนตรีมา
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น ขับเวียนวนเที่ยวยนต์นางฟ้า แต่วันนี้ยังไม่หนีท่วมนา ต้องหลับตาฝันค้างกลางวัน เรียนราชภัฏเพราะเอ็นทรานใหม่ ก็มีสิทธิ์สร้างเสริมเติมฝัน วาสนาท่านมาห้ามแข่งกัน คนเรานั้นเหมือนกันกับละคร บุพเพนำพาให้สตาสาวสุด ที่ลานจอดรถ ทุก4 เดือนก่อนไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่
โอ้โห
เป็นไงเมื่อกี้เป็นไง
พี่เพิ่งชวนคุย
เขาเหนื่อยอยู่
ชวนคุยยังหอบอยู่
หอบมันบ้าอะไรเสื้อมันรัดปอดไว้ คุณหมายทำไปทั้งสิ้นนะครับ65 วินาที
จบคู่ที่ 2 ทีมชุมพรตีเสมอเป็น 10 คะแนนเท่ากัน คู่สุดท้ายระหว่างเจมส์กับนุกนิก ใครจะชนะไปดูกัน ในเพลงใจกลางความรู้สึกดีๆ ของเอ๊ะจิรากรครับ
จริงๆหน่วยก้านพอกันนะแต่นี่ผู้หญิงไม่รู้จะเสียเปรียบหรือเปล่า เล่นกีฬาอะไรไหมนุกนิกนุกนิกเล่นกีฬาอะไรไหมเล่นอะไร
แบดมินตันค่ะ
แบดมินตันเจมส์เล่นกีฬาไหมครับ
วิ่งครับ
วิ่งนะครับอ่ะ ต่างฝ่ายต่างใช้ได้อะแข็งแรงเจมส์ก่อน
เจมส์ไป ใจเย็นลูกไป ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้โอเคไหมนะครับ พร้อม ดนตรีมา
มาละถึงมาวันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใคร อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้าอาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา
เอาไว้ดีๆ
มีดึงหางอ่ะ
โอ้โห
และในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร
โอ้โหโอ้โห
จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง
ตั้งสติให้ดีตั้งสติให้ดีโอ้โห
โอเคป่ะ
นี่ไม่ได้จับด้านหน้าอย่างเดียวนะ
นางอ่ะแกไปจับหางวัวด้วยอ่ะ
จิกขนวัวนะจิก
คือ
ไม่เคยมีคนไหน
ขนวัวไว้
คนอื่นจับไม่ถึงเขาแขนยาว
ที่มาเล่นแล้วจิกขนวัวนะ
จิกขนวัวนี่วัวทนไม่ไหวอ่ะ น้องเจมส์นะครับทำไปทั้งสิ้น
โอ้โห
91 วินาทีครับ นาทีครึ่งอ่ะมากสุดแล้วนาทีครึ่งโอเคโอเคไปนุกนิกนี่เครียดเลยนะฮะช่วงนี้
ยอมไปป่ะยอมแพ้ไปเลยเอาป่ะ
ไม่ค่ะไม่ยอม
ไหวป่ะ91วิไหวป่ะ
จะทำให้ได้
โอเคนะ
ค่ะ
เอามา
ไม่ทำเป็นเล่นไปนุกนิก
สู้ได้สู้ได้ดุกดิกสู้ได้
ก็ตัวเบานะนุกนิกก็ตัวเบา
สู้ได้สู้ได้ พร้อมดนตรี
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน
ประคองไว้ลูกประคองไว้
ต้องเอียงตัวเอียงตัว
มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
ดีมากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำตัวพลิ้วไหวไว้
อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มี
อะไรอ่ะ
ลักษณะไม่ได้ตกวัวนะแกคงพยายามจะเอามือเท้าหัววัวไอ้เจ๊
หันไปแป๊บเดียวล่วงเลย
คง
ยังไงเนี่ย
โอ้ยไม่น่าเชื่อเวลาสูสีมากเลย
เอามา เจมส์91นุกนิก53
จบช่วงแรกทีมชุมพรขึ้นนำไปก่อน 20-10 คะแนนครับ
วันนี้2จังหวัดคนสุดท้ายคนหนึ่งเป็นผู้ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาวมาดูซิว่าน้ำเสียงจะเป็นอย่างไรหนังตัวอย่างครับดนตรีมา
ต่อแต่นี้คงไม่มีแม้เงาทิ้งกองฟางที่เคยหยอกเย้าใต้เงาจันทร์ที่เคยเคียงคู่
ทุ่งนาคงเหงาคงปวดคงร้าวน่าดู ที่มันต้องมารับรู้ว่ายอดชูจะไป ก่อนจากกันไปขอเพียงคำมั่นว่าจะไม่คิดลืมกันยืนยันด้วยคำวาจา ว่าเราจะรัก จะให้สัญญา ว่าจะกลับมาคู่กัน
ก็ร้องดีทั้งคู่นะ
โอ้ร้องดีทั้งคู่อยู่แล้วนะ
ร้องดีทั้งคู่แต่ว่าเสียงเขาผู้ชายเขาดูหนักแน่นนะชุมพรต้องร้องก่อนนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับมาฟังน้ำเสียงของน้องปอชุมพรว่าจะเป็นอย่างไรพาทีมเข้ารอบได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ครับ
นี่คงเป็นเพราะโชคชะตาให้เราเกิดมา
หนูเป็นนักร้องชายที่เสียงหวานมากนะคะ
เสียงแบบนี้นะอย่ามาเป็นนักร้องเลย
เอาทำไมอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไปเป็นโจรเถอะค่ะ แล้วก็มาปล้นใจพี่